อายุยังไม่ครบ1ปีท้วนอย่าพึ่งป้อนนมกล่องให้ลูกกินนะคะด้วย2เหตุผล <c oughs> ดังนี้ค่ะเหตุผลข้อที่1ลําลำไส้และไตของลูกยังทําางนไไดด้ีลำงานได้ไม่ดี <c oughs> นมวัวเป็นสารอาหารที่ไม่เหมาะสําหรับในทารกเพราะว่านมวัวนะคะมีโปรโตีนในปริมาณที่สูงแต่ลําไส้ลูกสามารถที่จะย่อยโปรตีนได้เพียงแค่จํากัดทําให้ลําไส้ลูกทํางานที่หนักมากจนเกินไปจนอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายของลูกและไตของลูกก็ยังทํางานได้ไม่ดีนมวัวเป็นสารอาหารที่ไม่เหมาะสําหรับทารกนะคะเพราะว่ามีโปรโตีนไขมันแล้วก็น้าตาลในปริมาณที่สูงและไตลูกก็จะต้องทํางานหนักมากเพื่อกําจัดของเสียเหล่าน,นั้นออกจากร่างกายของลูกถ้าไตทํางานหนักมากก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของลูกได้ข้อที่2ก็คือสารอาหารไม่เพียง เพียงพอแต่ความต้องการของร่างกายลูกยกตัวอย่างเช่นพาุเหล็กและสารอาหารอื่นๆอาจจะทำให้ลูกนะคะเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารที่จําเป็นค่ะดังนั้นถ้าจะให้ลูกกินนมกล่องยูเทีหรือว่านมวัวควรที่จะให้ลูกนะคะมีอายุ1ปีทวนไปก่อนนะคะและจะเลือกนมกล่องให้ลูกกินแบบในละคะแม่ดู2ข้อหลักๆนั่นก็คือ1ต้องให้แคลเซียมสูงผิดข้างกล่องจะต้องเขียนว่าให้แคลเซียมอยู่ที่3 0หรือว่า4 0เปอร์เซ็นต์นะคะกินวันละสองถึงสามกล่องต่อวันเพื่อให้ลูกได้รับแคลเซียมเพียงพอต,ต่อความต้องการของเขาและ2คือน้ําตา ไม่มีน้าตาลเพราะฉะนั้น2ข้อหลักนี้ต้องเลือกแบบนี้นะ